ถ้าวันนี้ไม่พูดเรื่องซ่องในคุกเนี่ยดูจะล้าสมัยไปหน่อย เพราะเป็นประเด็นที่ใหญ่มากไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ที่กรมราชทัณฑ์สั่งนางแบบมาซ้ำในคุกได้มีอำนาจเหนือนักโทษไทยและผู้คุมไทยอะไรเป็นแรงจูงใจให้ผบ.ไก่มาในมานพชมชื่นนั้นกระทำการอย่างอุกอาจแปลงคุกให้เป็นฮาเร็มบำเรอกามนักโทษโดยไม่เกรงกลัวความผิด ถ้าวันนี้ไม่พูดเรื่องซ่องในคุกเนี่ยดูจะล้าสมัยไปหน่อย เพราะเป็นประเด็นที่ใหญ่มากไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นได้ที่กรมราชทัณฑ์กรณีที่มีการสั่งย้ายตั้งคณะกรรมการสอบสวนนายมานพชมชื่นผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพ และผู้คุมอีกประมาณ 20 คนพบว่าพวกนี้เอื้ออำนวยผู้ต้องขังกลุ่มจีนเทาและไทยเทาให้ได้รับสิทธิพิเศษในห้องขังตั้งแต่อาหารเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เครื่องใช้ไฟฟ้าแอร์บุหรี่ไฟแช็กแล้วก็ไปจนกระทั่งสามารถ เรียกหญิงสาวให้เข้าเยี่ยมและให้บริการทางเพศตามที่ตัวเองต้องการเดี๋ยวผมจะลำดับเหตุการณ์เรื่องราวฟังอย่างเข้าใจง่ายเพราะเรื่องนี้ผู้ที่เปิดประเด็นออกมาเป็นเจ้าแรกไม่ใช่ใครที่ไหนคือสนธิ X ในเพจคุยทุกเรื่องกับสนธิ นั่นเองแหละครับเราเป็นคนเปิดประเด็นคนแรกเลย เปิดเผยออกมาเมื่อวันที่อังคารที่ 19 พฤศจิกายน 2568 ท่านผู้ชมครับก่อนที่จะมีเหตุเกิดฟ้าผ่าเปรี้ยงที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพในวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายนเป็นคำสั่งย้ายนายมานพผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปเป็นผู้ตรวจราชการ ก่อนหน้านั้นเพียง1วันคือวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนมีการเปิดปฏิบัติการพิเศษเกิดขึ้นที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพคือจากการที่ผู้บริหารของกระทรวงยุติธรรมได้รับแจ้งเบาะแสถึงการปฏิบัติหน้าที่ของนายมานพว่าปล่อยปละละเลยรู้เห็นเป็นใจให้มีนักโทษ VIP ทั้งชาวจีนเทาและชาวไทยเทาซึ่งส่วนใหญ่ต้องคดีเกี่ยวกับการพนันออนไลน์และฉ้อโกงเงินคนพวกนี้ใช้เงินหว่านบันดาลให้เรือนจำพิเศษกรุงเทพกลายเป็นสวรรค์ส่วนตนโดยจากการสืบสวนทางลับเบื้องต้นที่ได้มานั้นนายมานพเป็นลูกมือมีลูกมือเป็นเลขานุการรวมไปถึงรองผบ.เรือนจำและเจ้าหน้าที่บางส่วนที่ช่วยกันเอื้อประโยชน์ให้นักโทษ VIP กลุ่มนี้แต่การจัดการนายมานพหรือผบ.ไก่ให้ได้แบบคาหนังคาเขาจับให้มั่นคั้นให้ตายนั้นไม่สามารถส่งชุดจู่โจมตามปกติของเรือนจำเพื่อตรวจค้นห้องขังเพื่อหาสิ่งผิดกฎหมายได้เพราะข่าวจะรั่วไหล และหลุดรอดเข้าหูนายมานพได้เสียก่อน ผู้บริหารกระทรวงยุติธรรมจึงสั่งการในชุดตรวจค้นล้างคุกจากหน่วยงานอื่น บุกจู่โจมเข้าไปในเรือนจำพิเศษกรุงเทพเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยไม่ให้นายมานพผบ.เรือนจำได้ทันตั้งตัว ผลการตรวจค้นวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนที่ผ่านมาสร้างความตกตะลึงให้กับเจ้าหน้าที่อย่างมาก มีการพบสาวสวยจำนวน 3 คนอยู่ใน ที่เกิดเหตุ แบ่งออกเป็น 1 นางแบบสาวสวยชาวจีนตอนแรกข่าวมาว่าเป็นชาวญี่ปุ่นจำนวน 2 คนอยู่ในบริเวณห้องใต้บันไดที่ถูกดัดแปลงให้เป็นห้องรับรองพิเศษและสาวชาวไทยอีก1คนไปโผล่อยู่ที่ห้องของนายมานพผู้บริหารเรือนจำพิเศษกรุงเทพนั่นเองเจ้าหน้าที่เมื่อบุกเข้าไปก็ได้ขังนายมานพกับสาวชาวไทยไว้ในห้องทำงานก่อนจะเร่งทำการตรวจค้นจนพบนางแบบสาวจีนทั้งสองคนต่อมาสอบสวนพบว่านางแบบดังกล่าวถูกสั่งมาจากนักโทษ VIP ให้มีการส่งตัวเข้าบำเรอกามถึงในคุกโดยใช้ห้องเจ้าหน้าที่เป็นสถานที่ในการค้าประเวณีท่านผู้ชมครับคำถามที่น่าสนใจคือ นี่มันจะต้องเส้นใหญ่และต้องมีเงินมากมายขนาดไหนถึงสามารถซื้อนางแบบเข้ามาค้าประเวณีในคุกได้คำตอบคือนักโทษ VIP กลุ่มนี้ หลายกลุ่มมีอำนาจทางการเงินมหาศาลบารมีสูงส่งเหนือกฎหมาย ไม่มีทางเลยที่ระดับผู้บัญชาการเรือนจำอย่างนายมานพจะไม่รู้ เห็นเป็นใจในเรื่องนี้เพราะว่าโดยปกติแล้วผู้บัญชาการเรือนจำในเรือนจำใดเรือนจำหนึ่งก็เหมือนกับเป็นผู้มีอำนาจสูงสุดในที่นั้นจะสั่งให้ทำอะไรก็ทำได้จะสั่งขังใครก็ได้จะสั่งย้ายผู้ต้องขังจากห้องนี้ไปอีกห้องหนึ่งก็ได้จะสั่งลงโทษใครก็ได้ทั้งสิ้น หลักฐานการตกแต่งดัดแปลงห้องใต้บันไดขนาด3 เมตรคูณ3 เมตรให้กลายเป็นห้องลับบำเรอกามารมณ์นักโทษ VIP ซึ่งออกมาจากการเปิดเผยของรัฐมนตรีว่าการยุติธรรมเมื่อวันอังคารที่ 25 พฤศจิกายน 2568 ยิ่งชัดเจนว่าห้องดังกล่าวเพิ่งมีการปรับปรุงรีโนเวทตกแต่งใหม่ในช่วงกรกฎาคม 2568 และเสร็จสิ้นในช่วงปลายเดือนพอดีผู้ริเริ่มการรีโนเวทคือนายมานพซึ่งเพิ่งเข้ามารับตำแหน่งผู้บัญชาการเรือนจำพิเศษกรุงเทพปี 2567 อ้างวัตถุประสงค์การปรับปรุงเพื่อใช้เป็นห้องรับรองก็เลยมีคำถามต่อมาว่าแล้วใครกันที่มีเงินใช้ผีโม่แป้งสั่งนางแบบมาซ้ำในคุกได้คำตอบคือนักโทษแก๊งจีนเทาซึ่งกำลังพังอาจเป็นมาเฟียคุกมีอำนาจเหนือนักโทษไทยและผู้คุมไทยมีกรณีคล้ายคลึงกันก่อนหน้านี้นายเอกชัยหงส์กังวานนักเคลื่อนไหวทางการเมือง ซึ่งเคยติดคุกอยู่ในเรือนจำพิเศษกรุงเทพออกมาแฉว่านักโทษจีนเทาตัวพ่อผู้สร้างเมืองสแกมเมอร์ในกัมพูชาและชเวก๊กโกในพม่าอย่างเสือจื้อเจียงสามารถใช้ชีวิตหลังกำแพงอย่างสุขสบายมีการว่าจ้างนักโทษไทยไปทำหน้าที่เป็นคนรับใช้เวลากินข้าวจะมีโต๊ะเฉพาะแก๊งไม่รวมกับใครแถมเหิมเกริมเปิดเพลงจีนขับกล่อมดังสนั่นลั่นคุกแบบไม่สนใจใคร บางวันพวกนี้หาพวกซื้อกาแฟซองมาแจกนักโทษเป็นร้อยคน กาแฟหนึ่งซองในนั้นมีค่าเท่ากับเงิน100 บาททีเดียวนอกจากนี้แล้วยังเคยมีเหตุกลุ่มนักโทษไทยปะทะกับนักโทษจีนเทาผลคือผู้บริหารคุกสั่งขังนักโทษไทยทั้งหมดโดยไม่แตะต้องนักโทษจีนเลยแม้แต่คนเดียว ด้วยเหตุนี้จึงไม่น่าประหลาดใจว่านักโทษจีนเทาชอบที่จะติดคุกในไทยยาวไปเพราะสามารถใช้เงินบันดาลความสุขได้ชิลๆตรงข้ามพวกนี้จะกลัวถูกส่งตัวกลับจีนแผ่นดินใหญ่ชนิดขี้ขึ้นสมองเพราะฉะนั้นอาจหมายถึงโดนโทษประหารหรือติดคุกแบบคุกจริงๆไปจนชั่วชีวิตอย่างไรก็ตามผมต้องชี้เห็นว่าในเสือจื้อเจียงเจ้าพ่อสแกมเมอร์จีนเทานั้นไม่ได้เกี่ยวข้องกับการแปลงคุกให้เป็นสถานที่ค้าประเวณีในครั้งนี้แม้หลายปีก่อนหน้านี้ นายเสือจะสร้างวีรกรรมด้วยการวิดีโอคอล ให้สัมภาษณ์สำนักข่าวอัลจาซีราจากคุกเมืองไทยมาแล้วซึ่ง ในข้อเท็จจริงแล้วในตามระเบียบราชทัณฑ์แล้วเป็นไปไม่ได้จะทำเช่นนั้น นอกจากว่าเจ้าที่ราชทัณฑ์ระดับผู้บัญชาการคุกหลับตาข้างหนึ่งและให้ทำได้หลังจากเหตุการณ์ดังกล่าวที่ไลฟ์สดไปถึง ช่องอัลจาซีราเจ้าตัวถูกย้ายจากเรือนจำพิเศษกรุงเทพไปยังเรือนจำคลองเปรมจนในที่สุดถูกทางการไทยส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่ประเทศจีนเมื่อวันที่ 12 พฤศจิกายนนะก่อนจะมีการปฏิบัติการบุคคลอันอื้อฉาวเมื่อวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายน อย่างไรก็ดีเมล็ดพันธุ์และการบ่มเพาะการใช้เงินหวานเพื่อซื้อความสะดวกสบายในคุกไทยอย่างไร้ขีดจำกัดด้วยความร่วมมือและรู้เห็นเป็นใจของนายเสือในหมู่จีนเทาไทยเทาได้ลุกลามไปไม่มีหยุดและหนักข้อขึ้นเรื่อยๆคำถามที่น่าสนใจต่อมาคืออะไรเป็นแรงจูงใจให้ผบ.ไก่นายมานพชมชื่นนั้นกระทำการอย่างอุกอาจแปลงคุกให้เป็นฮาเร็มบำเรอกามนักโทษโดยไม่เกรงกลัวความผิด คำตอบอาจอยู่ที่ไลฟ์สไตล์ส่วนตัวของนายมานพที่ว่ากันว่าส่วนตัวเป็นคนรักความสวยความงามมีรสนิยมแบบสองซิมอันนี้ผมไม่อธิบายเพิ่มท่านผู้ชมไปปุจฉาวิสัชนากันเองนอกจากนี้ยังเป็นที่รับทราบกันในหมู่เจ้าที่ราชทัณฑ์ว่านายมานพเองยังชอบเล่นการพนันโดยในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาเจ้าตัวมีสถิติเดินทางเข้าออกประเทศไทยเพื่อไปยังสถานที่ตั้งบ่อนการพนันชื่อก้องแทบจะนับครั้งไม่ถ้วนช่วงเดือนธันวาคม 2566 ถึงสิงหาคม 2567 เขาเดินทางไปปอยเป็ดถึง 74 ครั้ง เรียกได้ว่าทุกสัปดาห์ บางสัปดาห์ 2-3 ครั้งเสียด้วยซ้ำ สิงหาคมปี 2567 จนถึงกันยายน 2568 1 ปีเต็มๆ เขาบินไปมาเก๊าถึง 18 ครั้ง ด้วยเหตุนี้ภายในกรมราชทัณฑ์จึงมีข้อร้องเรียนให้ตรวจสอบนายมานพเกี่ยวกับพฤติกรรมส่วนตัวในการเดินทางไปเล่นการพนันในต่างประเทศอย่างถี่ยิบ แม้การเล่นการพนันในต่างประเทศอาจจะเป็นเรื่องที่ถูกกฎหมายของประเทศนั้น และกฎหมายไทยไม่อาจเอื้อมที่จะเอื้อมมือไปถึง แต่การให้คนมีพฤติกรรมทำนองนี้มาทำงานในตำแหน่งสำคัญ จึงมีความเสี่ยงพอสมควรจนในที่สุดก็เกิดปัญหาอย่างที่เราเห็น ประเด็นครับท่านผู้ชม ร่ำลือกันว่าค่าใช้จ่ายในการพาผู้หญิงเข้าไปปรนเปรอกลุ่มนักโทษจีนเทาแต่ละครั้งตกอยู่ที่ราวๆ 4-5 แสนบาท ส่วนค่าใช้จ่ายในการวิ่งคดีอำนวยความสะดวกต่างๆนั้นปกติอยู่ที่ครั้งละ 1-2 แสนบาทเป็นเรื่องปกติ โดยเชื่อว่าเงินที่จ่ายกันจำนวนที่กลุ่มจีนเทาอาจจะจ่ายไม่ได้จ่ายเป็นเงินสด แต่จ่ายให้นายมานพเป็นค่าเดินทางไปมาเก๊ารวมถึงที่พักสิ่งอำนวยความสะดวกรวมถึงชิปในบ่อนการพนันที่มาเก๊าก็เป็นไปได้ แต่เมื่อเรามาประเมินกันแล้วเฉพาะเงินและผลประโยชน์ที่อดีตผบ.เรือนจำพิเศษกรุงเทพน่าจะได้รับต่อเดือน ขั้นต่ำต้องมีอย่างน้อย 5 ล้านบาท ด้วยเหตุนี้คดีนี้จำเป็นต้องถูกเสนอให้เป็นคดีพิเศษ เพื่อให้กรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI เข้ามารับผิดชอบตรวจสอบเชิงลึก ซึ่งเป็นความจำเป็นอย่างยิ่งเพราะกรณีที่มีบุคคลภายนอกอย่างหญิงบริการเข้าไปยังพื้นที่เรือนจำพิเศษไม่สามารถเกิดขึ้นได้ด้วยการกระทำของเจ้าที่ระดับล่าง หรือผู้บริหารในพื้นที่เพียงคนเดียว ต้องมีการประสานงานหลายชั้น มีการเปิดทางเข้าออก มีการละเลยกฎระเบียบจำนวนมากอย่างเป็นระบบ ก็เลยเป็นสิ่งที่สังคมตั้งคำถามถามตรงกันว่า คดีนี้จะไม่มีวันที่จะจบลงที่โยกย้ายผู้บัญชาการเรือนจำเพียงคนเดียว และไม่มีทางที่ผู้กระทำหรือผู้เกี่ยวข้องจะมีเพียงแค่ระดับปฏิบัติการเท่านั้น สิ่งที่ทำให้คดีนี้ต้องถูกตรวจสอบอย่างจริงจัง คือความสัมพันธ์ระหว่างเครือข่ายจีนเทาไทยเทาและเจ้าหน้าที่รัฐ ซึ่งมักเกี่ยวข้องกับผลประโยชน์เป็นหลัก การนำหญิงบริการเข้าไปภายในเรือนจำการอำนวยความสะดวกให้กับนักโทษระดับพิเศษ รวมถึงการปล่อยปละละเลยให้เกิดสิ่งผิดกฎหมาย ล้วนต้องมีค่าใช้จ่ายจำนวนมาก และต้องมีผู้รับผลประโยชน์เป็นทอดๆ การตรวจสอบเส้นทางการเงินจึงเป็นหัวใจสำคัญในการคลี่คลายปมทั้งหมดว่าเงินจากเครือข่ายอาชญากรเหล่านี้ไหลไปถึงใครบ้าง ผ่านมือใครบ้าง มีใครอยู่เบื้องหลังการเปิดช่องทางในเรือนจำถ้าสามารถไล่เส้นทางการเงินได้อย่างละเอียด ก็อาจจะพบความเชื่อมโยงที่ลึกกว่าที่พวกเราคิดเอาไว้ก็ได้ ท่านผู้ชมครับ ภาพลักษณ์ของกรมราชทัณฑ์กำลังได้รับความเสียหายอย่างรุนแรง เพราะการที่นักโทษสามารถใช้เงินซื้อความสะดวกสบายในเรือนจำก็เสียหายแล้ว นี่ยังเอาผู้หญิงเข้ามา ค้าประเวณีในเรือนจำอีก เพราะฉะนั้นแล้วระบบควบคุมภายในไม่สามารถต้านทานอิทธิพลจากกลุ่มทุนมืดได้จริงๆความเสียหายนี้ไม่ได้จำกัดแค่ความอับอายแต่ลุกลามไปถึงความเชื่อมั่นของต่างประเทศโดยเฉพาะเมื่อผู้เกี่ยวข้องเป็นเครือข่ายอาชญากรรมข้ามชาติที่มีปัญหาในระดับภูมิภาคประเทศไทยกำลังถูกมองว่าสามารถซื้อสิทธิพิเศษหลังกรงขังได้ ก็เลยทำให้ประเทศตกอยู่ในสภาพลักษณ์ที่อ่อนแอต่อกลุ่มทุนที่ผิดกฎหมายขณะเดียวกันสังคมไทยก็ไม่สามารถยอมให้คดีนี้เป็นเพียงการเปลี่ยนคนแล้วเรื่องเงียบเพราะถ้าดำเนินคดีแบบตัดตอนเช่นที่ผ่านมาปัญหาเดิมก็ยังคงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำอีก เจ้าหน้าที่ชั้นผู้น้อยอาจถูกลงโทษแต่ผู้มีอำนาจตัวจริงกลับลอยนวลและมีโอกาสกลับมาแทรกแซงระบบได้อีกการให้ดีเอสไอเข้ามามีบทบาทเต็มรูปแบบจึงเป็นก้าวสำคัญที่ทำให้การสอบสวนไม่ถูกขัดขวางและสามารถตรวจสอบย้อนหลังได้อย่างครอบคลุม ทั้งเรื่องเอกสารการอนุญาตการลงบันทึกการเข้าออกเรือนจำรวมถึงการตรวจสอบความผิดปกติของบัญชีทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องโดยละเอียดเวลานี้สิ่งที่สังคมไทยต้องการไม่ใช่คำอธิบายหรือคำขอโทษแต่เป็นการลงมือแก้ไขปัญหาที่ต้นตอและทำให้ชัดเจนว่ากฎหมายนั้นยังคงศักดิ์สิทธิ์เหนืออิทธิพลทางการเงินคดีนี้ท่านผู้ชมครับควรเป็นจุดเปลี่ยนทำให้ระบบราชทัณฑ์ต้องปรับปรุงวิธีการทำงานใหม่อย่างจริงจังที่สำคัญที่สุดคือต้องดำเนินคดีให้ถึงบุคคลตัวใหญ่ไม่ว่าจะตำแหน่งใดหากเกี่ยวข้องต้องถูกนำเข้าสู่กระบวนการยุติธรรม อย่างไม่ละเว้นครับ